อำเภอ
อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตร
โอเคนะครับเขตพิจิตรนะครับนาข้าวพี่บัวทำทั้งหมดกี่ไร่เลย
ทั้งหมด 30 ไร่จ้ะ
30 ไร่
จ้ะ
นะแล้วข้าวรอบนี้เราลงข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าว61จ้ะ
61ที่เราเห็นข้าวของเราตอนนี้เป็นไงครับความสมบูรณ์
ดีจ้ะดีกว่าทุกปีที่เคยทำ
ดีกว่าทุกปีที่เคยทำด้วย
จ้ะ
นะครับแล้วที่ถืออยู่นี้เอามาใช้ใช่ไหมเนี่ย
ใช้จ้ะอันนี้ใช้ทุกรอบ ตอนฉีดยา ทุกรอบแต่อันนี้ใช้2 ครั้ง
หมายถึงการทำนารอบนี้นะ
จ้ะ
เอามาใช้ตอนไหน
ใช้ตอนฉีดยาคุมแล้วก็ตอน หว่านปุ๋ยแล้วรอบแรกอ่ะ ครั้งนึงแค่นั้นแหละรวมแล้วเป็น2 ครั้ง
ก็คือพูดง่ายๆปกติเราใช้โฟทีมาโดยตลอด
ใช่
รอบนี้เอาโฟซอยมาใช้ร่วม2 ครั้ง
ใช่ใช่
มันแตกต่างยังไง
ก็เขียวทน รากดีรู้สึกว่าข้าวต้านทานดี ต้านทานโรคดี
นะครับ เรารู้ใช่ไหมว่าตัวนี้คือตัวช่วยเรื่องอะไร
ตัวช่วยเรื่อง ระบบดิน
นะครับระบบดิน
ระบบดิน
นะครับก็เลยเอามาลองใช้นะครับเพราะว่าเราก็อยากปรับปรุงดินบำรุงดินปรับสภาพดินเราด้วย
ใช่จ้ะ ใช่ ใช่จ้ะ
นะครับใช้คู่กันแบบนี้ดีไหมผลลัพธ์ข้าวของเรา
ดีมองดูในสภาพก็ดีกับทุกคราวที่เคยทำนะ
นะครับ นะครับแล้วทั้งหมด30 ไร่ของเราเนี่ยนะครับพอเราใช้โฟทีแล้วก็เอาโฟทอยมาใช้ร่วมด้วยเนี่ยต้นทุนนะครับปุ๋ยยาของเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าจะ ใส่ปุ๋ยประหยัดปุ๋ยไปนั่นแหละเพราะว่ามันเขียวไม่ต้องคอยเติมปุ๋ย
ลดไปเยอะไหมปุ๋ย
ก็ รู้สึกว่าก็เยอะนะ
นะครับ
เยอะกว่าปกติ
ก็ถือว่าเราได้ลดต้นทุนเนาะ
ใช่
แล้วก็ใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืชแล้วก็สารเสริมประสิทธิภาพดินเข้ามาช่วย นะครับแล้วมีคนมาเห็นต้นข้าวเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังว่าทำสู้เขาไม่ได้เลยนะเนี่ยของเขาเขียวตลอดเลย <laughs> ใช่
หมายถึงมาชมเรา โอเค
บอกโอ้ยสู้เขาไม่ได้เลยเนี่ยบ้านเนี้ยเขาเขียวตลอดเลย
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ก็ใช้อยู่นะเมื่อปีที่แล้วมะนาวปีที่ก็ใช้อยู่ใช้อันเนี้ยแต่ตัวนี้เพิ่งเริ่ม
โอเค
มาใช้
นะครับก็แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ 4T ของเรานะครับขอบคุณมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของแปลงนาข้าวที่เราเห็นนะครับก็อีกสักระยะหนึ่งก็เราจะได้เห็นรวง
จ้า จ้า